กับข้าววันนี้ ต้มยำเห็ด แก๋งแหลม ซุปตะวา เอาของเก่ามาอุ่นนะคะ
วันนี้อุ่นแก๋งเก่า แล้วก็สมศรีก็มาผัดเส้น วันนี้เอาหมูมาใส่ เส้นเวียดนามตะวานั่นแหละ <laughs> ก็ใส่แครอท ใส่หมู ใส่ผัก ใส่อย่างตะวาเลยเจ้า วันนี้อะ เพียงแต่เอาหมูมาใส่เฉยๆ ใส่พริกหยวกเหมือนเดิมเจ้า เพราะว่าเอาของเก่ามาอุ่นวันเนี้ย แต่ใส่หมูลงไป เพราะตะวามันเป๋นมังสวิรัติจ้ะก่อ สมศรีก็ทำเหมือนเดิมเจ้า อันนี้กับข้าวทั้งหมดเนาะ วันนี้ก็อยู่สองคนเหมือนเดิม วันนี้อยู่กับแฟนเก่าสามีนะ แม่ญิงคนนี้เป๋นแฟนเก่าสามีคนผอม แต่ว่าอยู่กับคนอ้วน วันนี้อยู่กับคนผอมเนาะ ถ้าเป๋นคนไทยมันจะว่าจี้ว่าหม้อกั๋นปานนั้นน่ะเนาะ <laughs> แม่ญิงคนเนี้ยแหละตี้ฮับสมศรีเข้าทำงานต๋อนแรกอะ เปิ้นเป๋นแฟนเก่าสมัยเฮียนมาตวยกั๋น สมัยละอ่อนปู้นน่ะ กับสามีสมศรี สมศรีก็อยู่กั๋นจะเอี้ยนแหละ ถ้าเป๋นคนไทยมันจะฟิตกั๋นปานนั้นน่ะบ่ <laughs> อดีตมันก็คืออดีต ไปทำงานก็ปะแฟนเก่าสามีนะ <laughs> บ่ต้องกึ๊ดหยังนัก ตี้ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ทำใจ๋หื้อสบาย อยู่มา 6 ปี๋ป๋ายแล้ว <laughs> แต่นางก็ดีนะ คนเฮาน่ะ ทำงานน่ะ เบื่อนางต๋อนตี้นางเยียะหยังแล้วนางบ่เก็บอะนะ <laughs> วันนี้จะนินทานางละ <laughs> นางจะบ่ค่อยเก็บหยัง ถ้าอยู่กับคนอ้วนจะดีหน่อย นางสะอาดเรียบร้อย อันนี้นางจะบ่ค่อยเก็บเต้าใด เหนื่อยแล้วสมศรีก็พัก ยกกิ๋นโค้กเจ้า อยู่ตี้นี่สบาย อยากกิ๋นหยังก็ได้กิ๋นนะ เปิ้นบ่ใจ้ขาง บ่ใจ้หวง อู้เถิงแฟนเก่าสามีเนาะ บ้านนางก็บ่ใจ้ทำความสะอาดนะ ผัวนางเป๋นคนทำ <laughs> นางตึงบอกเลย กู ฉันไม่ทำความสะอาดหรอก ผัวฉันเป็นคนทำ <laughs> ผัวนางก็เป๋นเปี้ยนสมศรีนี่แหละ วันนี้ปะคนไทยว่ะ อยู่มา 6 ปี๋ป๋าย บ้านน้องนี่ก่ำลังมาตั๊กวันนี้ บ้านน้องนี่ถามบ้านน้องนี่ว่า น้องมาอยู่นี่เมินหรือยัง อ้าว ผมก่ำลังมาอยู่ได้ปี๋ป๋ายครับ ยังบ่ตั๊กปี้พ่องอีก บ่ฮู้ว่ามีคนไทยอยู่ในออฟฟิศตวย ถามว่าน้องทำงานหยัง น้อง ผมเป็นเอนจิเนียร์ครับ บ้านผมอยู่ขอนแก่นนี่หว่า ผมมาอยู่ตี้นี่ 20 กว่าปี๋แล้ว สงสัยเขามาอยู่กับแม่เขาละมั้ง หน้ามันเหมือนญี่ปุ่นเนาะ สมศรีก็บ่ฮู้ คนไทย คนลาว คนอะหยัง เพราะว่าเขาก็บ่ตั๊กสมศรี สมศรีก็ตั้งหน้าตั้งต๋าทำงานอย่างเดียวเนาะ อันนี้สมศรีก็จะมารีวิวตี้ตัดแครอทเนาะ สไลด์แครอท อันนี้สมศรีก็จะสไลด์แครอทมาดองเนาะ อันนี้สไลด์ตี้ทำงานมาเลย เอาแครอทมาจากตี้ทำงานตวย เพราะซื้อตี้นี่มันซื้อทีเป๋นถุงใหญ่ๆ สมศรีใจ๊บ่หมดเนาะ สมศรีก็ตัดหื้อผ่อเนาะ มีคนถามสมศรีว่าสไลด์แครอทจะใด ตี้ทำงานสมศรีใจ๊เครื่องตัดจิ๊นเจ้า สไลด์แครอท เดี๋ยววันนี้สมศรีจะมาเยียะ ผูกว่าเด้อจะได้คลิป <laughs> เดี๋ยวสมศรีจะมาเยียะดองแครอทกับดองแตงเนาะ อันนี้จะสไลด์หื้อผ่อ เฮ้ย นี่แหละชีวิตสมศรีกว่าจะผ่านไปแต่ละวัน <laughs> อู้เถิงบ้านนอกนั่นกำแล้วอ่ะ <laughs> คนขอนแก่นนี่หว่า อันนี้สมศรีเก็บของละ จะกลับบ้านแล้วเจ้า วันนี้ของทิ้งนักเต้าใด กับข้าวมันเหลือนักวันเนี่ย เสี้ยงหมด ขนาดของกิ๋นเก่าเขาก็กิ๋นเสี้ยงหมด <laughs> คนมันนักเนาะ นี่ก็อยู่สองคนเหมือนเดิม อาทิตย์หน้าก็อยู่สองคน เพราะคนอ้วนเปิ้นไปฮอลิเดย์อินเดียแล้ว เปลี่ยนกั๋นไป ช่วงนี้มันบ่ค่อยยุ่งไง สมศรีก็เก็บของขว้าง วันนี้มีของเหลือนัก <laughs> เอ้ย วันนี้วันพูกก็ได้หยุดแล้วเนาะ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์สมศรีก็หยุดนะ อันนี้หัวบีทรูทนะ ตี้สมศรีดองวันนั้นนั่นแหละ กิ๋นแล้วมันลำนี่นะ อันนี้แวะร้านแขกเจ้า ซื้อแหมเมาะ <laughs> ซื้อลิ้นจี่โลละ 300 บาท ซื้อมาเกิ่งโล แต่ก่อนนี่จะกิ๋นหยังกึ๊ดก่อน บ่านี้บ่กึ๊ดละเจ้า เพราะว่ามีทุกอย่างแล้วตี้บ้านนะ ทำงานเหนื่อย อยากกิ๋นหยังก็ซื้อกิ๋นเลย แป้งถูบ่สนใจ๋แล้วต๋อนเนี้ย เพราะบ้านมีแล้วเนาะ <laughs> มีทุกอย่างละ อันนี้ก็อะโวคาโด มีทุกอย่างร้านแขก สมศรีก็แวะร้านแขกว่าจะผ่อชูรส ชูรสหมด วันนั้นไปก็ลืมซื้อ ก็เลยบ่ได้ผ่อชูรสร้านนี้ เออ มันบ่มี เข้าไปผ่อแล้วมันบ่มี สมศรีก็เลยซื้อนี่แหละ อันนี้ฝรั่งถามสมศรีว่า ลิ้นจี่มันลำวะ สมศรีก็บ่ฮู้จะตอบจะใดเนาะ ก็ว่าเธอก็ลองจิม เพราะเนี่ยร้านแขกมันหื้อจิมได้ มันก็บ่จิม สมศรีก็บ่ฮู้จะเยียะจะใดกับมัน ถ่ายหน้ามันก็บ่ได้ มันก็ยืน อู้มันก็บ่อู้ มันกุกกักจี้จี้ใส่สมศรี <laughs> อีฝรั่งเนี่ย ออกเสียงมันก็บ่ออก อันนี้สมศรีหื้อผ่อเนาะ ว่าเปิ้นมีหยังขายพ่อง มันก็มีกู้อย่างแหละ นี่มีม่วง มันเหี่ยวลำไปม่วงอะ แต่สมศรีเอามาจากบ้านยังมีอยู่ อันนี้โอเจ้า แวะร้านแขกมันตางผ่านกลับบ้านเนาะ สมศรีก็หื้อผ่อว่ามันมีหยังขายพ่อง ตังในมันก็มีกู้อย่างน่ะ มี อันนี้พริกหนุ่ม กล่องนี่ 125 บาท <laughs> สมศรีก็ซื้อกระเทียม ซื้อร้านแขกมันถูกหน่อย ร้านฝรั่งมันแปงเจ้า เวลาซื้อของต้องซื้อร้านแขก ร้านอินเดีย ร้านแขกนี่แหละ มันก็มีขายทุกอย่างเหมือนกั๋น อันนี้มะเขือยาว ซื้ออันนี้ อันนี้ก็ได้ มะป้าวแก่น เอามาขูดไว้ ซื้อมะป้าว ซื้อกระเทียม แล้วก็ซื้อลิ้นจี่ อันน่ะ วันเนี้ย เฮ้ย ร้านแขกมันก็มีขายทุกอย่าง แล้วก็มีหน่อไม้ด้วย มีวุ้นเส้นด้วยนะ แล้วก็มาม่า ทางผ่านกลับบ้านสมศรี มีเส้นเล็กโตย เส้นหมี่นะ เห็นไหม เส้นเล็ก เป็นขนมเส้นมันมีอะ มีทุกอย่าง